นี่ดอกดินบ้านเฮาดอกกระเจียวบ้านเฮา
อืม
ดอก
เนี่ยต้นกระเจียว
ดอกกระเจียวป่า
อืม
อุ้ยแน่นเลยอ่ะ
โอ้ งามครับ
กำลังสวยเลยค่ะ
กำลังสวยเลยแหละ
โอ้โห
พี่ดมดูอ่ะ
อืม
หอม
ว่าของแท้ไหม
กระเจียวกำลังสวยค่ะ
นี่ เจียวขาว
ป๊าดโถ่
นี่เดี๋ยวจะนั่นทำพันนะฮะ
นี่
อืม
ขายต้นละสองบาท
ไงมาถ่ายรูปเอา
อ้วนดอกงามครับ
มีไหมมีอ่านั่นนะตัดเลยตัดเลย
อืม
กำลัง
อ่า
ออกเต็มเลย
สวย
ตอนนี้ผมไม่ไม่เอาแล้วเพราะว่ามัน มันปลายฤดูแล้วครับ
นี่ไง
อืม
นี่ไง
ดมดู
โอ้ยกระเจียวคัก
กำลังสวย
หอมมาก
ๆกระเจียวคัก
แล้วมันไม่มีดินอยู่ข้างในด้วย
อืม
ๆครับ
นะคะ
กระเจียวคักๆเลยนอนเนี่ย
ใช่
กระเจียวคัก
อ่ะอ่ะดูให้หน่อย
ดอกใหญ่ดอกใหญ่
อุ้ย
ๆดอกกระ
ครับเนี่ย
ดอกใหญ่มาก
ดอกกระ
ครับ
ยังออกอยู่เลย
ดอกกระเจียวบ้านเฮาน้ำปลาคักๆเลยเออ
อืม อืม แต่ลูกค้าใจร้อนอยากจะได้ต้นไปเร็วๆผมบอกว่าต้องรอให้ต้นแข็งแรงก่อน
อืม
ครับ
อ๋ออันนี้ยังไม่แข็งแรงใช่ไหมคะ
ยังไม่แข็งแรงครับต้นแข็งแรงมันจะใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่านี้หลายเท่าครับ
อันนี้มาจาก
เป็นศอกอะค่ะ
ใช่
เขาสวายแกว่าแกเอามาจากเขาสวาย
ใช่ครับนี่
นี่ของแท้
ครับ
อ่ะดมดูค่ะเป็น
แล้ว
ดอกกระเจียว
ยังไงบ้างคะพี่
ครับครับครับหอม
แล้วของป่าของ
ของแท้ไหมคะ
ครับแท้แท้
ของ
แท้
แท้เลยแล้วนี่
ครับ เหมือนกันกับที่อยู่ในป่าเลยนะ
อืมคือกัน
ใช่
อืม
ของของป่า
ใช่
กิน
มาจากกัมพูชาพี่
ความ
มันจะแข็ง มันจะแข็งแล้วไม่เวียเกรดนะ
อืม
ครับ
แต่นี่มันเกรดสะอาด
ดูหน่อย แต่นี่มันมันมัน
อืม
อืม
อ่อน
ยิ่งไปเจอที่สวนหม่อนผมผมจะปูปูฟาง ครับ
มามา มาแล้วก็
พิสูจน์แล้วใช่ไหมคะ
ครับครับพิสูจน์แล้วพิสูจน์แล้ว
สุดแล้ว
ของแท้เลยนี่
<laughs>
ตอนนี้ยอดจองมาสองหมื่นกว่าต้นแล้วก็เดี๋ยวประมาณ
ของบ้านเราเลยเลยนี่ ของบ้านเราเลยนี่
พอดียอดจองมันมาเยอะมากเลยยอด
ปลายเดือนเนี้ย
อื
ต้นละสอง
กระเจียว
ม
บาท
อืม
ค่ะ
ครับต้นละสองบาท
นั่น
ก็เมื่อสองปีก่อนผมก็ขายได้แสนกว่าบาท
น่ะเห็นไหม
นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูต้นหม่อน
เออ
ผมจะทำเฮโอจะทำผสมผสาน
ต้นประมาณนี้นะคะ
ครับ
ยังไม่แข็งแรงดี
เพราะว่าเวลามีกิจกรรมร่องหม่อนผมขุดกระชาย เข้ากับพรมหม่อนไปด้วยเดี๋ยวพี่ไปดูเลย
อันนี้เอาฟางปลูกเลยใช่ไหม
ครับ ครับเดี๋ยวเฮียโอจะรีวิวให้ท่านดูว่าอ่าต้นกระเจียวทำไม ทำไมตอนนี้อ่าเฮียโอยังไม่ขายพันธุ์ คือต้นมันยังอ่อนอยู่นะครับต้นมันยังอ่อนอยู่แล้วก็ หลังจากนี้ประมาณสักเดือนหนึ่งไอ้ตัวนี้มันจะโค้งมาทางนี้แล้วก็มันจะมีออกออก แง่งอีกเยอะมาก
ใช่
แล้วลำต้นมันจะใหญ่กว่านี้อีกประมาณเกือบสองเท่านะครับสองบาทนะครับมันจะใหญ่ประมาณนี้ฮะ นี่คือเหตุผลที่เฮียโอยังไม่ขาย
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเฮียโอขายออกจากสวนแล้ว ลูกค้าเอาไปปลูกต้องรอดแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์ จากประสบการณ์ที่เฮียโอทำมานะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่ดีไม่ขาย ถ้าดีแล้วถึงจะขายเพราะฉะนั้นถ้าท่านนำไปแล้วครับ ก็ ปลูกรอดแน่นอนครับ
ค่ะค่ะ
รออีกนิดหนึ่งครับใจเย็นๆครับรออีกนิดหนึ่งก็ประมาณ กลางมิถุนาหรือปลายมิปลายมิถุนากำลังสวยครับมันจะได้พร้อมๆกับผักสาบพอดีเลยครับ
ค่ะค่ะ
ครับ มันจะโตกว่านี้อีกสองเท่าครับ ไปปลูกรอดแน่นอนครับ
โอ้โห
ปลูกกระเจียวนี่ปลูกแล้วที่เลย
กระเจียวกระชายครับขมิ้นขมิ้นอยู่ด้านนู้นเดี๋ยวให้ป้าขุดให้ดูว่าหนึ่งกอได้เยอะขนาดไหน
โอ้โห
อันนี้คือหลังจากเรา เก็บ
อันนี้หลังจากที่เราเก็บดอกแล้วนะคะ
ดอกไป
ต้นมันก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะคะ
หอมมากเลยอ่ะ
อันนี้ก็จะสุดลูกหูลูกตาเลยทางนู้นเลยค่ะ
ครับ
อันนี้อันนี้เก็บกินได้ไหม
มัน
เก็บกินได้เลยค่ะพี่
เก็บเก็บได้ครับเพราะเอิญว่าเนี่ย อันเนี้ยผมอ่าขายดีมากเนี่ยไปจิ้มน้ำพริก นี่ดึงดึงไปจิ้มน้ำพริกนี่
ใช่ใช่ยอดอ่อน
นี่ นะครับนี่ยอดอ่อนของมัน
ต้นอ่อนต้นอ่อน
เนี่ยต้นอ่อน แต่ถ้าดูเฟซย้อนหลังผมจะไปมัดมัดแล้วก็ล้างดีๆมัดแล้วก็ขายนะฮะจิ้มน้ำพริกเหมาะสำหรับจิ้มประจอมนะครับ
ตัวนี้
เนี่ย
อืม อืม
อันนี้คือกระชายครับ
อันนี้คือต้นกระชายนะคะ
ต้นกระชายครับ
โอ้หอม
เป็นไงคะสมุนไพร
คือถ้าไม่ปลูกไม่รู้เนี่ยพอมันขึ้นมาใหม่ๆเนี่ย
หอมมากเลย
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ตรงนี้
โอ้โหขึ้น
ขุดลงไป หัวกระชายก็อยู่ในนี้แหละฮะ ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้จะดูไม่ออกเพราะว่ามันไม่มีตัวนี้เพราะว่าใบธรรมชาติของพวกนี้ประมาณปลายธันวา
อืมอืมอืม
ใบมันก็จะหมอบ
บอกไปทางไหนของเขาไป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 